สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับถอดสลักข่าวกับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์นะคะท่านผู้ชมคะวันนี้คนไทยอยากจะได้ สามจี นะคะในอนาคตอันใกล้นี้กลางเดือนตุลาคม สิบหก ตุลาคม จะมีการประมูลคลื่น สามจี หรือไม่นะคะท่ามกลางการออกมาเรียกร้องของนักวิชาการนะคะพรุ่งนี้ยื่นต่อศาลปกครองด้วยนะคะเดี๋ยวช่วงที่สองมาคุยกันว่าถ้า สามจี เกิดขึ้นคนไทยจะได้อะไรและจะเกิดประโยชน์อะไรกับเศรษฐกิจบ้างและที่สำคัญเขาจับตาดูกันเรื่องของการป้องกันการฮั้วประมูลจะทำได้อย่างไรนะคะเดี๋ยวช่วงที่สองคุยกันนะคะช่วงแรกนี้ประเด็นร้อนๆก็คือเรื่องของการรับจำนำข้าวมีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าเอ๊ะแล้วธกสไม่มีเงินหรือเปล่านะคะซึ่งเรื่องนี้ถ้าเราย้อนไปดูนะคะเรื่องของโครงการรับจำนำข้าวตอนนี้มีการรับจำนำไปแล้วทั้งสิ้น สิบเก้า ล้านตันนะคะ สิบเก้า ล้านตันคิดเป็นเงิน สามแสนล้านบาทนะคะมีเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการนี้ประมาณ สองล้านหนึ่งแสนรายนะคะหลังจากนั้นก็มีกระแสข่าวว่าธกสเองก็คือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนั้นกำลังขาดสภาพคล่องนะคะเนื่องมาจากโครงการรับจำนำข้าวเรื่องนี้คงต้องถามจากทางรองนะคะรองผู้จัดการของธกสคุณบุญไทยแก้วขันตีนะคะออกมาชี้แจงว่าตอนนี้เนี่ยธกสได้รับเงินคืนจากการดำเนินโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลนะคะเพื่อนำมาเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานของธกสการชดเชยภาระเงินต้นและดอกเบี้ยเป็นเงินทั้งสิ้นรวมแล้ว เก้าหมื่นสองพัน ล้านบาทนะคะแบ่งเป็นเงินจากงบประมาณรายจ่ายนะคะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ย สี่หมื่นเก้าพันแปดร้อย ล้านบาทและเป็นเงินคืนค่าระบายข้าวสารจากโครงการรับจำนำข้าวนะคะอีก สี่หมื่นสองพัน ล้านบาทซึ่งเงินจำนวนดังกล่าวนี้ธกสก็จะนำมาใช้เป็นการหมุนเวียนในการดำเนินการรับจำนำข้าวต่อไปนะคะนอกจากนี้ธกสก็ออกมายืนยันนะคะว่ายืนยันว่าไม่ได้ขาดสภาพคล่องไม่ได้มีผลกระทบแต่อย่างใดเพราะว่าโครงการรับจำนำนั้นก็มีการแยกบัญชีออกไปต่างหากจากการดำเนินการปกติของธกสอยู่แล้วค่ะส่วนผลการสำรวจเป็นอย่างไรบ้างกับเรื่องของการรับจำนำข้าวเปลือกครั้งนี้รวมถึงที่ผ่านมานะคะที่ผ่านมานั้นทางนิด้าโพลของสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิด้านี่นะคะเขาก็ออกสำรวจความนะคะเรื่องของรับจำนำข้าวว่าเป็นอย่างไรผลสำรวจนะคะบอกว่ามีความคิดเห็นว่านะคะต่อโครงการรับจำนำข้าว หกสิบสี่จุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ เห็นด้วยนะคะกับโครงการรับจำนำข้าวเปลือกของรัฐบาลเพราะว่าเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรทำให้เกษตรกรนั้นมีรายได้เพิ่มมากขึ้นมีเพียงร้อยละ ยี่ สิบสองจุดเก้า ที่ไม่เห็นด้วยเพราะทำให้มาตรฐานของข้าวไทยตกต่ำลงส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศโดยตรงแล้วก็ห่วงเรื่องความไม่โปร่งใสขณะเดียวกันกลุ่มสำรวจร้อยละ สี่สิบเก้าจุดหกสี่ เห็นว่าควรทำโครงการรับจำนำข้าวต่อไปเพราะว่าเกษตรกรได้ประโยชน์ร้อยละยี่สิบเจ็ดนะคะเห็นว่าควรทำต่อไปแต่ปรับปรุงกลไกราคาตลาดส่วนร้อยละ ยี่สิบจุดหนึ่งแปด ให้ยกเลิกโครงการเนื่องจากเห็นว่าชาวนาไม่ได้ประโยชน์ขาดความโปร่งใสนะคะส่วนประเด็นต่อเรื่องของการทุจริตร้อยละ หกสิบสองจุดสองเก้า เห็นว่ามีการทุจริตถ้ารัฐบาลไม่เข้มงวดนะคะจะเป็นการเอื้อต่อกลุ่มทุนแล้วก็โรงสีนะคะแล้วก็ร้อยละ ยี่สิบหกจุดสองสี่ บอกร้อยละ ยี่สิบหกจุดสี่สอง บอกไม่แน่ใจเพราะไม่สามารถตรวจสอบได้แล้วก็ร้อยละ เจ็ดจุดสองเก้า เห็นว่าไม่มีการทุจริตค่ะและนอกจากนี้ร้อยละ ห้าสิบเก้าจุดเก้าเจ็ด ยังเห็นว่าโครงการรับจำนำข้าวเปลือกจะมีการสวมสิทธิ์เกิดขึ้นได้เนื่องจากมีกลุ่มทุนเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วรัฐอาจจะดูแลไม่ทั่วถึงนั่นเองค่ะ และท่านผู้ชมคะอีกประเด็นหนึ่งที่น่าเป็นห่วงกันแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ในวงการค้าข้าวกันอย่างหนักทีเดียวก็คือเรื่องของการระบายสต็อกข้าวนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณบุญทรงเตริยาภิรมย์บอกว่าตอนนี้มีออเดอร์ จี ทู จี นะคะการขายข้าวระหว่างรัฐต่อรัฐไปแล้วเนี่ยเจ็ดล้านตัน ผู้ส่งออกออกมาถามเลยว่าอยู่ไหนเจ็ดล้านตันนะคะซึ่งเรื่องนี้ทางด้านของโฆษกพรรคประชาธิปัตย์นะคะคุณชวนนท์อินทรโกมารสุดก็ออกมาแถลงเรียกร้องให้กระทรวงพาณิชย์ออกมาเปิดเผยตัวเลขข้อมูลโครงการรับจำนำข้าวนะคะสามข้อด้วยกันก็คือเปิดเผยประเทศที่มีการสั่งซื้อข้าวเข้ามานะคะที่มีการส่งมอบจริงนะคะรัฐมนตรีพาณิชย์บอกส่งมอบจริงไปแล้วช่วยเปิดเผยด้วยนะคะแล้วก็รวมถึงวันที่มีการส่งออกข้าวไปแล้วก็ยืนยันประเทศชื่อของประเทศนั้นๆที่มีการทำสัญญาไว้นั่นคือข้อเรียกร้องจากพรรคประชาธิปัตย์นะคะขณะเดียวกันค่ะทางด้านของนิด้านะคะที่ผ่านมาท่านผู้ชมคงได้ทราบข่าวว่าอา อาจารย์ ที่นิด้าเนี่ยเขาออกไปยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อให้ศาลพิจารณาว่าการรับจำนำข้าวนั้นขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่ด้านของหัวหน้าคณะโฆษกศาลรัฐธรรมนูญนะคะคุณพิมลธรรมาพิทักษ์พงศ์ก็บอกว่าเรื่องนี้จะเข้าที่ประชุมตุลาการศาลรัฐธรรมนูญในวันพุธที่ สิบ ตุลาก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเองโดยตุลาการจะเป็นผู้พิจารณาและวินิจฉัยต่อไปนะคะว่าจะรับคำร้องหรือไม่ด้วยนะคะและคำและนอกจากนี้นะคะ ด้านของอาจารย์ชูศักดิ์สิรินินนะคะ คณะทำงานด้านกฎหมายพรรคเพื่อไทยก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะคะการที่กลุ่มนักวิชาการนั้นออกไปยื่นเรื่องนะคะยื่นร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยโครงการรับจำนำข้าวเปลือกของรัฐบาลว่าขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบสาม และมาตรา แปดสิบเอ็ด วงเล็บหนึ่งหรือไม่นะคะซึ่งเรื่องนี้คุณชูศักดิ์บอกว่ามันไม่ใช่นะคะคือถ้ายื่นเพราะว่านโยบายนี่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องนโยบายของภาครัฐอยู่ในแนวนโยบายขั้นพื้นฐานแห่งรัฐซึ่งนะคะซึ่งเรื่องนี้รัฐบาลแถลงต่อรัฐสภาว่าจะทำอะไร ซึ่งรัฐบาลนายกรัฐมนตรีคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็แถลงว่าจะดำเนินนโยบายรับจำนำข้าวเพื่อเข้าไปยกระดับราคาสินค้าข้าวและยกระดับรายได้ของเกษตรกรซึ่งก็แถลงต่อรัฐสภาและรัฐบาลก็มีหน้าที่รายงานต่อรัฐสภาปีละหนึ่งครั้งก็แปลว่าคนที่ต้องรับผิดชอบในการตรวจสอบแนวนโยบายของรัฐบาลก็คือรัฐสภาที่จะมีหน้าที่ตรวจสอบการใช้เงินการทำงานในครั้งนี้นะคะก็ย้ำกันว่าคนที่จะตรวจสอบควรจะเป็นรัฐสภานะคะอันนี้เป็นมุมมองจากทางทีมกฎหมายของพรรคเพื่อไทยนะคะซึ่งเรื่องนี้คงต้องรอดูกันวันพรุ่งนี้นะคะท่านผู้ชมรอดูวันพรุ่งนี้นะคะว่าคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนั้นจะสรุปออกมาว่าเป็นอย่างไรค่ะเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะช่วงหน้ามาดูเรื่องของการประมูล สามจี กันบ้างนะคะว่าจะเกิดขึ้นได้จริงๆไหมแล้วก็จะมีแนวทางที่เป็นประโยชน์กับคนไทยได้อย่างไรบ้างสักครู่ค่ะ
สนับสนุนรายการโดย ปตทสผและ ดับเบิลยู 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 ดอท bangkokvoice ดอท คอม
ค่ะท่านผู้ชมหลายๆคนรอใช้บริการ สามจี อยู่นะคะแล้วก็เชื่อว่าท่านผู้ชมทุกๆท่านก็คงต้องการเห็นการประมูล สามจี ที่โปร่งใสด้วยนะคะท่ามกลางที่นักวิชาการท่านหนึ่งออกมาเรียกร้องพรุ่งนี้จะยื่นต่อศาลปกครองให้ชะลอการประมูล สามจี ออกไปก่อนนะคะท่ามกลางเหตุการณ์แบบนี้นะคะกสทช.คิดอย่างไรจะเดินหน้าต่อไปไหมคนไทยจะได้ประโยชน์อย่างไรนะคะเดี๋ยวคุยเรื่องนี้จากกรรมการกสทช.ท่านหนึ่งนะคะดร.สุทธิพลทวีชัยการสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะดร.คะตอนนี้แหมเรื่องกสทช.นี่แรงมากตกลงว่าพรุ่งนี้อาจารย์จะยื่นจะมีท่านหนึ่งที่ยื่นศาลปกครองในเรื่องนี้นโยบายของกสทช.เป็นยังไง
ครับ ก็ต้องเรียนนิดนึงว่าเรื่องนี้เนี่ยเราเองเนี่ยก็คาดการณ์ตั้งแต่แรกละ เพราะว่ากสทช.เนี่ยยืนอยู่ตรงกลางนะครับคือในการดำเนินการต่างๆเนี่ยกฎหมายเขียนไว้ชัดเจนว่าเราจะต้องคำนึงถึงประโยชน์จริงๆแล้วประโยชน์สูงสุดคือประโยชน์ของประเทศชาติและก็ประชาชน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ในกลุ่มต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยกลุ่มแรกก็คือภาครัฐนะครับคือรัฐบาล
ค่ะ
กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มของผู้บริโภคหรือผู้ใช้บริการ
ค่ะ
และกลุ่มที่สามก็คือกลุ่มของผู้ประกอบการ
ค่ะ
คราวนี้ประเด็นที่มีการหยิบยกขึ้นมาที่ว่าเราเรามั่นใจ ว่า ในประเด็นที่ตามที่เป็นข่าวเนี่ย ว่าไม่มีน้ำหนักนะครับเหตุที่เรามั่นใจเพราะว่าประเด็นแรกเนี่ยที่จะหยิบยกเนี่ยก็เกิดจาก ความเข้าใจคลาดเคลื่อนในข้อกฎหมาย เพราะว่าเรามีการวิพากษ์วิจารณ์ว่ากสทช.เนี่ย
ค่ะ
จัดประมูลแล้วเนี่ยเงินที่ได้เนี่ย แล้วจะเอาไปไหน
อืม
นะครับเงินที่ได้เนี่ย ทำไม ไม่บอกว่ากี่เปอร์เซ็นต์จะส่งให้รัฐ
ค่ะ
นะทำไมไม่มีโครงการต่างๆเพื่อจะทำเพื่อผู้บริโภคอันนี้ตอบชี้แจงได้ชัดเจนว่ากฎหมายในมาตรา สี่สิบห้า เขียนไว้ชัด
ค่ะ งั้นตกลงว่าเงิน
นะครับว่าว่าเงินเนี่ยหักค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยกฎหมายบังคับเลยว่าต้องส่งเข้ารัฐ
ค่ะ อืม
หมายความว่ารัฐบาลเขาจะไปใช้เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติแต่เขาก็ต้องทำตามกฎกติกาของเขากสทช.ไม่มีแม้แต่จะคิดว่าหักกี่เปอร์เซ็นต์หรือไม่สามารถที่จะไปบอกว่าเอ๊ะผมขอทำโครงการเพื่อผู้บริโภคต่างๆอันนี้ทำไม่ได้
เอาเงินไปใช้เองไม่ได้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้ครับแต่ผลที่จะเกิดขึ้นเนี่ยเมื่อมีการประมูล สามจี เนี่ยหมายความว่าเราจะมีการอนุญาตให้ใช้คลื่นความถี่มากขึ้นก็คือเรามีคลื่นคลื่นย่าน สองจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์เหลืออยู่
ค่ะ
สี่สิบห้า เมกะเฮิรตซ์ตอนนี้ยังไม่มีใครใช้
อืม ค่ะ
นะครับเราก็จะสามารถที่จะจัดสรรถ้าเราสามารถจัดสรรได้สำเร็จ ความสำเร็จในเรื่องของการประมูล
อืม
สามจี เนี่ยไม่ได้อยู่ที่ว่าเราจะได้ราคา มากๆ
อืม
เข้ารัฐนะครับ เพราะเราต้องคำนึงถึงผลประโยชน์ของสามกลุ่ม
ค่ะ
ราคาเข้ารัฐส่วนหนึ่งนะครับผู้บริโภคต้องได้รับประโยชน์ผู้ประกอบการต้องได้รับประโยชน์ทุกอย่างต้องสมดุลกันเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผลที่ได้ก็คือว่าเมื่อมีการประมูล
คือ
สามจี สำเร็จ
ค่ะ
ก็จะมีการให้บริการโทรคมนาคมมากขึ้นมีธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการใช้คลื่นตัวนี้มากขึ้น
อืม
ค่าธรรมเนียมที่เราเก็บได้มากขึ้นเราสามารถหักค่าธรรมเนียมบางส่วนเอาไปตามกฎหมายเนี่ยไปใช้ในกองทุนเพื่อทำการวิจัยเพื่อที่จะพัฒนาเกี่ยวกับการขยายโครงข่ายนะครับในส่วนที่จะทำอย่างไรให้บริการพื้นฐานโดยทั่วถึงทางด้านโทรคมนาคมเนี่ยสามารถไปได้ทั่วตรงนี้จะเกิดประโยชน์ครับ
ค่ะ สิบหก ตุลาคมนี้เดินหน้าต่อ
แน่นอนครับก็ที่เรียนไปว่าข้อกฎหมายในคลาดเคลื่อนประเด็นแรกก็คืออันนี้ถ้าเราไปทำตามข้อเรียกร้องเราผิดกฎหมายเองประเด็นที่สองก็คือมาตรฐานการให้บริการที่บอกเราไม่มีมาตรฐานการให้บริการทางด้านบริการทางด้านคุณภาพเนี่ยตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ยจากประกาศ
อืม
สามจี เนี่ยประกาศหลักเกณฑ์ สามจี เนี่ยเราออกประกาศอีกตัวหนึ่งคือประกาศการกำหนดมาตรฐานการให้บริการซึ่งจะบอกว่าถ้าถ้ามาตรฐาน drop เนี่ยเราจะวัดอย่างไร
ค่ะ
นะครับจะมีเกณฑ์การวัดอย่างไรเนี่ยซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเราบอกว่ากสทช.ไม่ได้ดูแลในการกำหนดมาตรฐานการให้บริการตรงนี้ผิดเลยนะครับรวมทั้งในส่วนของเรื่องของคุณภาพนอกจากเรื่องของเรื่องของคุณภาพแล้วก็จะมีในเรื่องของราคา
ค่ะมี ค่ะ ค่าบริการด้วย
ค่าบริการนะครับ
อ่ามีข้อเรียกร้องหนึ่งของอาจารย์นะคะ ที่จะไปเรียกร้องต่อศาลปกครองก็คือว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่าบริการไม่ได้กำหนดไว้เกรงว่าคนไทยจะ
ครับ
จะต้องจ่ายแพง
ครับคือถ้าถ้าเราทำตามข้อเรียกร้องกำหนดค่าบริการไปเลยนะครับณขณะนี้นะว่าราคาค่าบริการต้องไม่เกินเท่านี้เท่านี้บาทเนี่ยกสทช.เนี่ยผิดทำผิดกฎหมายทันทีเพราะอย่างนี้ครับจริงๆแล้วเนี่ยในตัวประกาศการประมูล
อืม
สามจี เนี่ย
ค่ะ
เราระบุไว้ชัดเจนว่าในการที่จะใช้ ในการที่ผู้ที่รับใบอนุญาตเนี่ยจะต้องดำเนินการหนึ่งคุณภาพต้องได้
ค่ะ
สองเรื่องของค่าบริการต้องเป็นธรรม ต่อผู้ใช้บริการทั้งนี้ทั้งนั้นตามหลักเกณฑ์
อะไรอะไรเป็นตัววัดว่าเป็นธรรม
ครับเป็นธรรมหมายความว่าจะต้องเหมาะสมซึ่งตรงนี้เนี่ยหลักการคำนวณเนี่ยปรากฏอยู่ในพระราชบัญญัติการประกอบกิจการโทรคมนาคมและมีประกาศที่เกี่ยวข้องซึ่งเราจะต้องดูว่าหนึ่งเราเลือกปฏิบัติหรือไม่
อืม ค่ะ
สองราคาเหมาะสมหรือไม่ในการคำนวณว่าราคาที่จะเหมาะสมหรือไม่เนี่ยเราจะต้องดูองค์ประกอบหลายๆอย่างซึ่งจะต้องดูว่าต้นทุนเท่าไหร่
ค่ะ
เงื่อนไขการเรื่องบัญชีเขาเป็นอย่างไรซึ่งเราจะทำได้ก็ต่อเมื่อเรารู้ว่าใครเป็นผู้ที่รับใบอนุญาตณขณะนี้ถ้าเรากำหนดไปเนี่ยเวลาเราจะออกกฎกติกาต่างๆเราต้องทำตามกฎหมายหมายความว่าได้ข้อมูล
แล้วเราต้องดู ค่ะ
แล้วก็จะต้องรับฟังความคิดเห็นจากรอบด้านถ้าเราออกไปโดยที่หนึ่งเราไม่ได้ข้อมูลต้นทุนการดำเนินการเราไม่ได้ข้อมูลจากการรับฟังความคิดเห็นอย่างรอบด้านเนี่ยเราทำผิดกฎหมายผิดขั้นตอนของกฎหมายครับ
ค่ะ และที่สำคัญคือถ้าจะรู้ว่าราคาควรเป็นเท่าไหร่ควรจะรู้ต้นทุนว่าเขาประมูลแล้วจบกันที่ราคาเท่าไหร่เพราะนั่นคือต้นทุนผู้ประกอบการ
ใช่ครับใช่ครับ ถูกต้องครับ
อืมค่ะตกลงว่าสรุปเดินหน้าต่อนะ
จำเป็นครับที่ต้องเดินหน้าถ้าหากว่าเราล่าช้าไปแม้แต่วันเดียวผมมองว่าประเทศชาติไทยหายนะ
อืม ค่ะ
เราจะเป็นตัวตลกในเวทีโลกทันทีครับ
แหม ท่านดอกเตอร์บอกใช้คำว่าหายนะมันดูแรงนะมันมันรุนแรงขนาดนั้นเหรอคะ
รุนแรงครับเพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยสองปีที่แล้วเนี่ย ความเชื่อมั่นในการลงทุนก็ลด คราวนี้เนี่ยถ้าเราสามารถที่จะนำพลิกฟื้นขึ้นมาได้เนี่ย
อืม
มันจะทำให้ความเชื่อมั่นของนักลงทุนไม่เฉพาะทางด้านโทรคมนาคมนะครับแต่รวมทางด้านอื่นด้วย
ค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยณขณะนี้ ลองดูสิฮะเวลาเราโทรศัพท์เนี่ยเรามี สามจี ใช่ไหมฮะ สามจี ณขณะนี้ สามจี เทียมนะครับ
สามจี หลุดสามจี
เดี๋ยว
หลุด
เดี๋ยวก็หลุดเดี๋ยวก็เปลี่ยนเป็น สองจี
อ่า
เดี๋ยวก็ใช้ได้เดี๋ยวก็ใช้ไม่ได้ณขณะนี้เรามีปัญหาครับเพราะว่าเปรียบเหมือนกับถนนเนี่ยถนนเราเล็ก
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับเราเราจะไปใช้คลื่นแรงคลื่นเนี่ยเหมือนกับรถยนต์
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเทคโนโลยี สามจี เนี่ยที่เราใช้เนี่ยเหมือนกับรถยนต์เราใช้รถยนต์แรงใช่ไหมครับแต่ถนนเรามันไม่ไม่ได้เพราะฉะนั้นเราจะต้องปรับปรุงจุดนี้โดยเร่งด่วนถ้าเราไม่ปรับปรุงเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
ผมมองเลยว่าหายนะจะตามมาโอกาสที่เราจะได้มาเนี่ยจะสูญสิ้นแล้วคนไทยเนี่ยที่รอความหวังเนี่ยก็จะ ไม่มีความหวังในเรื่องนี้ครับ
ค่ะ วันนี้เราถูกแซวว่าเป็น สามจี เทียม
ครับ
เพราะยังมีการโทรหลุดกลับไปเป็น สองจี บ้างนะคะตอนนี้ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีเอกชน สาม รายนะคะสาม
ครับ
ราย บิ๊กเนมที่เข้ายื่นสนใจในครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็น Advance ดี แท็ก แล้วก็ True ด้วยนะคะ ทั้ง สาม รายเนี่ย ขั้นตอนที่ผ่านมาเห็นว่าวันนี้เนี่ยมีการพิจารณาในเบื้องต้นแล้วคุณสมบัติผ่านทั้งหมดไหมคะ
ผ่านทั้งหมดครับครับหลักการที่เราดูเนี่ยนะครับเราดูว่าหนึ่งคุณสมบัติเป็นไปตามกฎหมายหรือไม่
ค่ะ
เป็นนิติบุคคลไทยตามกฎหมายไทยหรือไม่เป็นบุคคลต่างด้าวหรือไม่เพราะว่าถ้าเกิดเป็นบุคคลต่างด้าวเนี่ยต้องห้ามนะครับแล้วก็ดูว่า มีเรื่องของประเด็นเรื่องของ ข้อห้ามในเรื่องของกติกาในการครอบงำกิจการที่กฎหมายกำหนดไว้หรือไม่
ค่ะ
ที่สำคัญเนี่ยในการตรวจสอบว่าทั้งสามบริษัทเนี่ยมีมีการไขว้กันนะครับมีการ
ถือหุ้นไขว้กันไหม
ควบควบคุมโดยอีกบริษัทหนึ่งหรือไม่ซึ่งซึ่งตรงนี้หลายๆเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องที่ซับซ้อนเราให้สถาบัน การศึกษาที่มีความรู้ความชำนาญคือนิด้าตรวจสอบนะครับก็ก็เรียบร้อยนะครับเราก็เดินหน้าไปครับ
ค่ะ อืมค่ะ เท่ากับว่าทั้ง Advance ทั้ง ดี แท็ก ทั้ง True เนี่ยก็ผ่านคุณสมบัติในเบื้องต้นไปแล้ววันนี้จากวันนี้ไปจนถึง
ใช่ครับครับ
สิบหก ตุลาคม ท่านผู้ชมคะที่จะมีการประมูลคลื่น สามจี สองจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์เนี่ยนะคะ ก็ราคาใบประมูลนะคะ ราคาใบประมูลเริ่มต้นที่ สี่พันห้าร้อย ล้านบาทต่อ ห้า เมกะเฮิรตซ์นะคะ
ใช่ครับ
ตรงนี้เนี่ยขั้นตอนต่อไปจะเป็นอย่างไรจากวันนี้
ครับตอนแรกประเด็นที่อยากจะขออนุญาตชี้แจงนะครับก็คือราคาตั้งต้นการประมูลซึ่งขณะนี้สังคมเกิดความสับสน
ค่ะ
ที่ออกไปเป็นครึ่งเดียวนะครับก็คือว่าเรามีการพิจารณาอย่างเข้มข้นมีการมอบหมายให้สถาบันการศึกษาก็คือคณะวิชาการของอาจารย์จากมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์คณะเศรษฐศาสตร์เนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
ดำเนินการในการที่ศึกษาและวิจัยแล้วก็ดูว่าราคาตั้งต้นการประมูลควรจะเท่าไหร่นะครับอาจารย์จากจุฬาเนี่ยก็ใช้วิธีการที่เรียกว่าเศรษฐมิตินะครับแล้วก็คำนวณออกมาเป็นราคามูลค่าคลื่นมูลค่าคลื่นนี่
ค่ะ
หกพันสี่ร้อยสี่สิบ ล้านบาทต่อห้า
ค่ะ
เมกะเฮิรตซ์คนไปสับสนคิดว่าราคามูลค่าคลื่นกับราคาตั้งต้นการประมูลเนี่ยเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็เกิดการโต้เถียงว่าอ้าวอาจารย์จุฬาเนี่ยบอกระบุไว้ว่า หกพันสี่ร้อยสี่สิบ
หกพันสี่ร้อย ค่ะ
ล้านบาทแล้วทำไมกสทชไปลดเหลือสี่พันห้าร้อย
ไปตั้งต้นที่สี่พันห้าร้อย
ล้านเพราะฉะนั้นก็ไปว่ากสทชทำให้ประเทศชาติเสียหายจริงๆแล้วเนี่ยราคาที่อาจารย์จุฬาทำเนี่ยมีสองส่วน
ค่ะ
คือราคามูลค่าคลื่นเนี่ยมาเพื่อที่จะนำไปสู่ราคาตั้งต้นการประมูลโดยอาจารย์จุฬาเสนอว่าราคาตั้งต้นการประมูลเนี่ยมันควรที่จะต่ำกว่าราคามูลค่าคลื่นโดยที่ไม่ควรจะต่ำกว่าหกสิบเจ็ดร้อยละหกสิบเจ็ดนั่นก็คือดูจากสภาพความเป็นจริงเพราะว่ากติกาสากลในประเทศต่างๆเนี่ยราคาตั้งต้นการประมูลเนี่ยหลายประเทศที่เป็นหลักสากลเนี่ยเขาใช้ประมาณร้อยละห้าสิบแต่ของเราสภาพสังคมไทยเนี่ยคราวนี้ก็พอดูแล้วเนี่ยว่าว่าร้อยละห้าสิบจะมันจะต่ำไปอาจารย์จุฬาเสนอมาร้อยละหกสิบเจ็ดกสทชเห็นแล้วว่าดูแล้วเราดูจากคณะกรรมการเตรียมความพร้อมอนุกรรมการแล้วก็ไปสู่บอร์ดย่อยคือบอร์ดกทคเราเห็นว่าควรที่จะขยับขึ้นมาเป็นร้อยละเจ็ดสิบเพราะฉะนั้นราคาของเราเนี่ยก็ขยับสูงกว่าราคาตั้งต้นของอาจารย์จุฬาครับ
อืมค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ เท่ากับว่าราคามูลค่าที่อาจารย์จุฬาวิเคราะห์วิจัยมาเนี่ยก็คือ หกพันสี่ร้อยสี่สิบ ล้านบาท
ครับอันนี้คือราคามูลค่าคลื่น
ต่อ อ่ามูลค่าคลื่นต่อ ห้า เมกะเฮิรตซ์นะคะแล้วก็อาจารย์แนะนำมาว่าราคาเริ่มต้นในการประมูลควรจะอยู่ที่ประมาณแถวแถว
ครับ
หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
นะคะ แล้วกสทช
ขยับขึ้นไป
คิดที่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของ
ใช่ครับ
หกพันสี่ร้อย ก็เลยเป็นราคาที่ สี่พันห้าร้อย ล้านบาท
ใช่ครับซึ่ง
ต่อ ห้า เมกะเฮิรตซ์
ห้าเมกะเฮิรตซ์ซึ่งจริงๆแล้วมากกว่าสองปีที่แล้วที่กทช
อืม
กำหนดไว้กทชเนี่ยกำหนดไว้ประมาณ สี่พันสองร้อยหกสิบหก ล้านบาทต่อห้าเมกะเฮิรตซ์แต่ว่าสังคมออกมาเนี่ยกลายเป็นวิพากษ์วิจารณ์เอาความจริงครึ่งเดียวไปบอกว่าอาจารย์จุฬาเสนอมา
อืม
ห หกพันสี่ร้อยสี่สิบ ล้านบาทต่อห้าเมกะเฮิรตซ์กสทชลดลงไปเหลือ สี่พันห้าร้อย ล้านบาทต่อห้าเมกะเฮิรตซ์
ไปตกหล่นตรงที่ข้อเสนอของราคาเริ่มต้นประมูล
ถูกต้องครับใช่ครับ
ที่จุฬาคิดว่าควรจะเป็น
ถูกต้องครับ
อืมค่ะ อันนี้ก็คือชัดเจนยืนยันจากกสทช.ว่าเป็นราคาที่เหมาะสมแล้ว
ครับ
แต่ก็ถูกวิจารณ์ที่ผ่านมาว่าเอ๊ะมันจะเป็นราคาที่ถูกไปไหม
ใช่ครับ
แล้วถ้าทั้งสามรายเนี่ยมีการประมูลแต่ว่าไม่สู้ราคากัน จบง่ายๆที่ สี่พันห้าร้อย ล้านต่อใบ แบบนี้ก็จะได้ราคาที่แค่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ก็ก็ต้องเรียนนิดหนึ่งนะครับว่าราคาตั้งต้นการประมูลเนี่ยความสำคัญของมันคือหมายความว่าเป็นราคาต่ำสุดถ้าถ้าต่ำกว่านี้เราไม่ปล่อยเหมือนกับเวลาเราเราจะประมูลของนะฮะคราวนี้หลักการของคลื่นเนี่ยมันจะเหมือนกับเราไปซื้อบ้านเอาง่ายๆบ้านทาวน์เฮาส์
อ่า ประมูลของ ค่ะ
ในทาวน์เฮาส์เนี่ยใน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 แถวนั้นมีบ้านอยู่สามหลัง
ค่ะ
เราอยากได้บ้านตรงริมริมซอยหรือเราอยากได้บ้านตรงกลางซอย
อืม
ถ้าอยู่ริมซอยเรามีหน้าต่างเยอะกว่า
ค่ะ
เราเราเรามีหน้าต่างมีที่หายใจมากกว่าถ้าอยู่กลางซอยเนี่ยเราถูกขนาบด้วยบ้านสองหลังข้างๆเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เหมือนกันคลื่นเนี่ยถ้าเราอยู่ริมด้านริมในตำแหน่งที่เหมาะสมเนี่ยสัญญาณคลื่นรบกวนจะน้อยเราจะเสียค่าใช้จ่ายในการแก้ไขสัญญาณรบกวนเนี่ยน้อยกว่า
ซ้ายขวา อืม แสดงว่าทางดร.กำลังจะบอกว่า ห้า เมกะเฮิรตซ์ต่อใบที่ที่ว่านี้
ใช่ครับ
ทุกจุดทุกจุดที่เป็น ห้า เมกะเฮิรตซ์แต่ละใบความสวยไม่เท่ากัน
ใช่ครับคือคือเรียนนิดหนึ่งนะฮะว่าในการกำหนดเนี่ยเพื่อไม่ให้มีการผูกขาดเราก็กำหนดไว้ว่าคุณจะมีเงินเยอะเท่าไหร่ก็ตามเนี่ย
อืม
การประมูลเนี่ยคุณประมูลได้ ไม่เกินห้า สามใบ
ก็คือสิบห้า
คือคือ
เมก
ใช่ครับคือยังไงก็ตามเรากำหนดไว้สูงสุดเนี่ยมิฉะนั้นแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าบริษัทเยอะๆเอาไปเลยสามสิบเมกใช่ไหมฮะ
อืมค่ะ
หรือว่าเอาไปเลยเอาไปเลยสี่ใบอนุญาต
ค่ะ
นะครับยี่สิบหรือเอาไปเลยสี่สิบห้าเพราะฉะนั้นเราก็เลยกำหนดไว้ว่าคุณจะไงเสียจะมีเงินจะทุ่มแค่ไหนเนี่ยไม่เกินสิบห้าเพื่อให้ อีกบริษัทเนี่ยสามารถที่จะแข่งขันได้และเวลาการแข่งขันเนี่ยปกติตอนแรกเนี่ยเขาก็จะต้องเสนอราคาก่อนกำหนดช่วงกำหนดช่วงว่าเขาต้องการเท่าไหร่
ค่ะ อืม
จะเอากี่ใบจะเอาหนึ่งใบสองใบหรือสามใบแต่ไม่เกินสามใบ
ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเสนอแข่งกันราคาถ้าคุณสามารถเสนอราคาที่สูงสุดเนี่ยคุณก็สามารถเลือก
อืม
ขั้นตอนที่สองคือเลือกก่อน
อืมคือเลือกคลื่นที่สวยกว่าได้ก่อนนะตรงนี้จะป้องกันการหัวได้ยังไง
ใช่ครับ ครับก็ต้องเรียนนิดนึงนะฮะว่าในส่วนของมาตรการการหัวเนี่ยเรามีอยู่ในประกาศจะมีอยู่สองส่วนนะครับคือมาตรการการหัวป้องกันการหัวตอนตรงแรกเนี่ยคือมันมีตัวพระราชบัญญัติการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐซึ่งถ้าหากว่าไปพูดง่ายๆว่าไปไปไปร่วมมือกันไปเสนอราคารู้กันอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้จะมีความผิดต่อกฎหมายอาญาอันนี้เราไปรวมเป็นหมวดทำให้มันเข้มข้นขึ้น
ค่ะ
นอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีหนังสือยินยอมที่ผู้ประกอบการเนี่ยเขาเซ็นนะครับยินยอมว่า มีเงื่อนไขเพิ่มเติมในมาตรการป้องกันการฮั้วของเราหมายความว่าไม่ใช่คุณจะผิดแค่กฎหมายอาญาในส่วนของบทกำหนดโทษทางอาญาในความผิดพรบความผิดต่อการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐแต่ถ้าหากว่าเกิดมีการฮั้วแล้วต่อมาเนี่ยเราจับได้เนี่ยใบอนุญาตที่เราให้ไปเนี่ยเราเพิกถอนนะฮะ
ค่ะ อืม เพิกถอนด้วย
แล้วมีค่าเสียหายเกิดขึ้นมามีเกิดความเสียหายคุณต้องชดใช้ถ้าเราจำเป็นจะต้องมีการประมูลครั้งใหม่แล้วมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นคุณต้องชดใช้อันนี้คือคือเป็นมาตรการที่เข้มข้นนอกจากนั้นเนี่ยเรามีมาตรการทางด้านที่ที่เราเรียกว่าเป็น
ค่ะ อืม
social sanction ก็คือเราจับผู้ประกอบการมาที่เขาเสนอราคาที่เขาต้องการแข่งขันแล้วมาปฏิญาณร่วมกันนะครับให้ยืนยัน
ค่ะ อืม ว่าจะไม่ฮั้ว
นะครับว่าจะไม่ฮั้วว่าจะปฏิบัติตามถือว่าเป็นสัญญาประชาคมต่อประชาคมครับอันนี้ก็เป็นมาตรการอย่างเข้มข้นครับ
อา ค่ะ อ่ะ สุดท้ายนิดหนึ่งเหลือหนึ่งนาทีนะคะ คิดว่า สามจี เนี่ยจะช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตให้คนไทยได้ยังไงบ้าง
แน่นอนครับอย่างน้อยที่สุดนะครับเรื่องของสัญญาณที่ไม่มีมาตรฐานขณะนี้เรื่องของบริการที่เดี๋ยวก็สัญญาณหลุดนะครับเรื่องของการที่จะเชื่อมต่อข้อมูลโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราจะเข้าสู่ตลาด เอ อี ซี นะครับแล้วประเทศลาวเขาก็มี
ค่ะ
สามจีมาเลเซียไม่ต้องห่วง
อืม ค่ะ
ถูกไหมครับเวียดนามไปแล้ว
ค่ะ
เราล้าหลังถ้าเราเชื่อมต่อสัญญาณแล้วระบบการติดต่อสื่อสารของเราเนี่ยสู้เขาไม่ได้เราก็สู้เขาไม่ได้
อืม
นะครับกลุ่มคนพิการกลุ่มผู้ด้อยโอกาสนะครับสัญญาณ สามจี เพราะว่าความเร็วในการส่งข้อมูลจะเร็วขึ้นเป็น ยี่สิบถึงสามสิบ เท่าเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นจุดที่สำคัญที่สุดเนี่ยจุดเคลื่อนจาก
อืม
สองจี ไป สามจี จะเป็นก้าวต่อไปเพื่อเราไป สี่จี
อืม
ถ้าเราไม่สามารถไปสู่ สามจี ได้ สี่จี เราหมดหวังครับ
ค่ะ วันนี้ฟังดรสุทธิพลแล้วคิดว่าโอกาสที่คนไทยจะได้ใช้ สามจี นะคะ ก็เป็นไปได้สูง ซึ่งมันจะเป็นส่วนในการพัฒนาคุณภาพชีวิต
ใช่ครับ
พัฒนาชุมชน แล้วก็รวมถึงพัฒนาเศรษฐกิจการค้าของประเทศด้วยนะคะเอาละค่ะ
ถูกต้องครับ
วันนี้ขอบคุณมากเลยที่มาให้ความกระจ่างนะคะ กับทางกรรมการกสทช ดรสุทธิพลทวีชัยการ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ
และวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ เราทั้งสองคนนะคะ ลาไปพร้อมกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ